เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปเพียงเพราะข้อความเดียวจากคนแปลกหน้า เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ดังขึ้นตอนเกือบเที่ยงคืน ชื่อโปรไฟล์นั้นมีเพียงคำว่าชีอา ข้อความสั้นๆบอกว่าฉันเลือกเธอแล้ว มินตราอ่านซ้ำหลายรอบใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดจากอก เธอทำงานเป็นพนักงานบริการในร้านอาหารไทยกลางดูไบ ชีวิตเรียบง่ายมีเพียงเงินเดือนพอส่งกลับบ้านที่โคราช แต่คืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป ชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นเชคจากตระกูลใหญ่ติดต่อเธอ เขาบอกว่าเห็นเธอในงานเลี้ยงของเพื่อนเศรษฐี และต้องการให้เธอมาอยู่ใกล้ชิดกับเขา มินตราหัวเราะในตอนแรก เธอคิดว่ามันคงเป็นการล้อเล่นของลูกค้าคนหนึ่ง แต่พออีกวันมีรถหรูสีดำมาจอดรอหน้าหอพัก คนขับใส่สูทดำพูดเสียงเรียบว่าเชครออยู่ที่คฤหาสน์ เธอยืนนิ่งมือสั่นหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ความกลัวและความอยากรู้อยากเห็นปะปนกัน สุดท้ายเธอตัดสินใจขึ้นรถ ถนนทอดยาวผ่านเมืองที่สว่างด้วยไฟนีออน กลิ่นน้ำหอมแพงลอยอบอวลในรถ ทุกอย่างเงียบเกินไป คฤหาสน์ที่พาเธอไปอยู่กลางทะเลทราย ประตูสูงใหญ่เปิดอัตโนมัติเมื่อรถแล่นเข้า มีผู้หญิงอีกหลายคนเดินอยู่ในลานหินอ่อน ทุกคนสวมชุดยาวสีขาวเหมือนกันหมด หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินมาหา เธอแนะนำตัวว่ามาดามซารีนาผู้ดูแลบ้านนี้ น้ำเสียงของเธอนุ่มแต่แฝงความแข็งกร้าว เมื่อเข้ามาแล้ว เธอต้องปฏิบัติตามกฎทุกข้อ มินตราพยักหน้าทั้งที่ยังไม่เข้าใจอะไรเลย มาดามพาเธอไปยังห้องกว้างมีหน้าต่างมองเห็นทะเลทราย เตียงนุ่มแสงไฟสีทองอ่อนๆสวยงามราวฝัน แต่บรรยากาศกลับเย็นชาอย่างประหลาด คืนนี้เธอต้องพักเตรียมตัวพบเชคพรุ่งนี้ ประตูปิดลงพร้อมเสียงคลิกของกุญแจล็อกจากด้านนอก มินตรารีบเดินไปจับลูกบิดแต่เปิดไม่ได้ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกนาที เสียงลมหวิวจากทะเลทรายลอดเข้ามา เธอเริ่มรู้สึกเหมือนถูกขัง โทรศัพท์ของเธอหายไป เธอจำได้ว่าเจ้าหน้าที่ตอนหน้าประตูบอกว่า โทรศัพท์จะถูกเก็บไว้เพื่อความปลอดภัย ตอนนั้นเธอไม่คิดอะไรแต่ตอนนี้มันทำให้เธอหนาวสถาน เวลาผ่านไปช้าอย่างทรมาน เสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้องเป็นระยะ บางครั้งได้ยินเสียงสะอื้นจากห้องข้างๆ เธอเริ่มสงสัยว่าผู้หญิงพวกนั้นอยู่ที่นี่มานานแค่ไหน เช้าวันรุ่งขึ้นมาดามซารีน่ากลับมาพร้อมชุดเดรสสีครีม ใส่นี่แล้วตามฉันมา มินตราทำตามอย่างเงียบๆ หัวใจเธอสั่นเมื่อเดินผ่านทางเดินหินอ่อนยาวเหยียด กลิ่นกำยานลอยคละคลุ้งทั่วอากาศ ห้องโถงใหญ่เปิดออก เชคอานั่งอยู่บนโซฟาหนังสีดำตัวยาว ใบหน้าเข้มขรึมแววตาคมกริบใต้แสงไฟสีทอง เขายิ้มเพียงเล็กน้อยแล้วพูดว่า ในดินแดนของฉันเธอจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยถ้าเชื่อฟัง มินตราก้มหน้ามือเย็นเฉียบ เขาเดินเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นไม้จันอ่อนๆ เสียงฝีเท้าเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันไม่ชอบคนโกหก เขาพูดช้าๆแล้วเงียบไป เธอไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ก็เห็นโทรศัพท์ของเธออยู่ในมือเขา บนหน้าจอเปิดแชทที่เธอคุยกับเพื่อนในร้าน ข้อความสุดท้ายเขียนว่าฉันกลัวแต่เขาอาจให้เงินเยอะมาก เชคมองตาเธอแล้วหัวเราะเบาๆ ที่นี่ไม่มีใครกลัวได้ เขายื่นมือมาลูบแก้มเธอเบาๆ แต่สัมผัสนั้นเย็นเฉียบจนเธอสะดุ้ง หลังจากนั้นมินตราถูกพาไปยังห้องอีกแห่ง ภายในเต็มไปด้วยกระจกเงารอบด้าน มีผู้หญิงอีกสามคนยืนเรียงแถวอยู่ก่อนหน้า ทุกคนหลบตาไม่พูดอะไรเลย มาดามพูดเสียงเรียบ คืนนี้จะมีงานเลี้ยงส่วนตัวเชคต้องการให้พวกเธอร่วมรับรองแขก มินตราไม่รู้ว่างานแบบไหน แต่เมื่อเห็นสายตาหวาดกลัวของหญิงอีกคน เธอก็รู้ว่ามันไม่ใช่งานทั่วไป ตอนกลางคืนเสียงเพลงอาหรับดังแผ่วๆจากห้องโถง เธอสวมชุดยาวสีแดงเข้มมีเพชรระยิบระยับ ไฟในห้องสลัวกลิ่นไวน์และกำยานแรงจนเวียนหัว ชายแปลกหน้าหลายคนในชุดขาวนั่งล้อมโต๊ะใหญ่ เชคนั่งตรงกลางยิ้มบางๆเหมือนเจ้าชายในนิทาน มินตราถูกเรียกให้เข้าไปนั่งข้างเขา มือเขาจับข้อมือเธอแน่นจนเจ็บ คืนนี้เธอเป็นของฉัน เขากระซิบข้างหู เธอแทบหายใจไม่ออก ในขณะนั้นเองเสียงแก้วไวน์ตกแตกจากอีกฝั่งห้อง หญิงคนหนึ่งล้มลงกับพื้น เลือดไหลออกจากริมฝีปาก ทุกคนหยุดนิ่งแต่ไม่มีใครลุกไปช่วย มาดามซารีนาเดินเข้าไป เธอพูดบางอย่างเป็นภาษาอาหรับที่มินตราไม่เข้าใจ จากนั้นชายสองคนก็ลากศพหญิงคนนั้นออกไปทางประตูหลัง ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย มินตรานั่งตัวแข็งเหงื่อซึมเต็มมือ เธอรู้ในทันทีว่าเธอไม่ใช่แขก เธอคือทรัพย์สินที่ถูกเลือกมา และที่นี่ไม่ใช่คฤหาสน์แห่งความหรูหรา แต่มันคือกรงทองที่ไม่มีใครหนีออกไปได้ ในคืนนั้นเมื่อเธอกลับมาห้อง ประตูปิดและล็อกเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป บนหมอนของเธอมีกระดาษแผ่นเล็กวางไว้ ตัวอักษรภาษาไทยเขียนด้วยลายมือสั่นๆ อย่าพยายามหนีพวกเขามีตาอยู่ทุกที่ มินตรานั่งนิ่งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงลมทะเลทรายดังฮือรอบนอก เธอรู้ว่าตอนนี้เธอได้กลายเป็นคนที่ถูกเลือก แต่ไม่ใช่ในแบบที่เธอเคยฝันเลยแม้แต่น้อย เช้าวันต่อมาแสงแดดแรงจ้าส่องทะลุม่านหนาหนักในห้องของมินตรา เธอลืมตาขึ้นช้าๆหัวใจยังเต้นแรงจากฝันร้ายเมื่อคืน ภาพหญิงที่ล้มลงในงานเลี้ยงยังชัดเจนในหัว เสียงแก้วแตกและเลือดบนพื้นยังตามหลอกเธอ ประตูห้องเปิดออกช้าๆ มาดามซารีนาเดินเข้ามาพร้อมถาดอาหารเช้า อย่าพูดเรื่องเมื่อคืนอีกจำไว้ที่นี่ไม่มีใครถามเรื่องที่ไม่ควรถาม น้ำเสียงเย็นเฉียบจนมินตราไม่กล้ามองหน้า ข้าวต้มร้อนในถ้วยดูน่ากินแต่เธอกินไม่ลง ในจานมีเพียงช้อนโลหะและผ้าเช็ดปากผืนเล็ก เธอคิดว่ามันอาจมีประโยชน์ถ้าเธอจำเป็นต้องหนี หลังมาดามออกจากห้องเธอรีบสำรวจทุกซอก ใต้เตียงมีกล่องไม้ปิดฝาแน่น ในกล่องมีรูปถ่ายเก่าๆของหญิงหลายคน ทุกคนสวมชุดเหมือนเธอและทุกคนดูเศร้า ด้านหลังรูปมีตัวเลขเขียนไว้ บางใบมีตัวอักษรอาหรับบางใบมีแค่ชื่อเล่น ไม่มีใครยิ้มเลยสักคนเดียว เธอเก็บรูปทั้งหมดกลับเข้ากล่อง แต่ก่อนปิดเธอเห็นกระดาษแผ่นเล็กซุกอยู่ข้างใน มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าเธอจะเป็นรายต่อไป มือเธอสั่นจนเกือบทำหล่น เสียงฝีเท้าดังมาจากนอกห้อง เธอรีบวางของกลับที่เดิมแล้วถอยไปยืนข้างเตียง หัวใจเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง มาดามเปิดประตูอีกครั้ง เชคจะเรียกเธอในตอนบ่ายเตรียมตัวไว้ เธอพยักหน้าเงียบๆแต่ในใจกลับหวาดกลัวจนแทบหายใจไม่ออก เวลาผ่านไปช้าเหมือนถูกขังอยู่ในกรง เสียงนาฬิกาในห้องดังติ๊กๆอย่างเยือกเย็น เธอมองออกนอกหน้าต่างเห็นทะเลทรายสีทองทอดยาว ไม่มีถนนไม่มีบ้านไม่มีสิ่งมีชีวิต ในตอนบ่ายทหารสองคนมารับเธอ พวกเขาไม่พูดอะไรเลย เธอถูกพาไปยังห้องโถงเดิม แต่คราวนี้ไม่มีเสียงเพลงไม่มีแขก มีเพียงเชคอานั่งอยู่คนเดียว เขามองเธออย่างนิ่งเฉย เธอกลัวฉันหรือเปล่า เธอพยายามตอบเสียงสั่นไม่ค่ะ เขายิ้มช้าๆแล้วเดินเข้ามาใกล้ ผู้หญิงหลายคนพูดแบบนี้ในตอนแรก มือของเขาลูบไปที่คอเธออย่างเบา แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเธอเริ่มโกหกและหนี เธอไม่กล้าขยับแม้แต่นิด กลิ่นน้ำหอมของเขาผสมกลิ่นเลือดในความทรงจำเมื่อคืน เขาเอื้อมมือไปหยิบผ้าเช็ดหน้าจากโต๊ะ บนผ้านั้นมีรอยเลือดสีเข้มติดอยู่ เธอเห็นเมื่อคืนใช่ไหม เขาถามเสียงเรียบ เธอเงียบน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้น จำไว้นะมินตราที่นี่ไม่มีอุบัติเหตุมีแต่การตัดสิน เขาหันหลังเดินออกจากห้อง มาดามเข้ามาพร้อมกล่องของขวัญสีดำ เชคให้สิ่งนี้กับเธอเพื่อแสดงว่าเธอได้รับเกียรติ เธอเปิดกล่องออกมือสั่นจนแทบจับไม่อยู่ ข้างในมีสร้อยคอทองคำหนักและจี้รูปดวงตา ตรงกลางดวงตามีหินสีแดงเข้มเหมือนหยดเลือด มาดามพูดช้าๆ ถ้าเธอสวมมันแปลว่าเธอเป็นของเชคอย่างแท้จริง มินตรารู้สึกหนาวไปทั้งตัว แต่ไม่กล้าปฏิเสธ เธอสวมสร้อยนั้นไว้ทั้งที่รู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา คืนนั้นเธอไม่สามารถนอนได้ เธอได้ยินเสียงกรีดร้องเบาๆจากทางเดินชั้นล่าง เสียงนั้นเหมือนของผู้หญิง แล้วก็เงียบลงอย่างรวดเร็ว เธอเดินไปที่ประตูลองจับลูกบิด คราวนี้มันไม่ได้ล็อกจากด้านนอก เธอหายใจแรงแล้วเปิดออกช้าๆ โถงทางเดินมืดและเงียบ ไฟส่องสลัวจากปลายทางเดิน เธอก้าวเท้าเบาๆเดินตามเสียงลมที่ลอดเข้ามาจากห้องด้านใน เธอเห็นประตูไม้บานหนึ่งเปิดแง้ม ข้างในมีแสงไฟสีแดงกระพริบ เธอค่อยๆแอบมองเข้าไป มีหญิงสองคนถูกมัดไว้กับเก้าอี้ บนพื้นมีเลือดหยดเป็นทาง ชายสองคนในชุดดำกำลังคุยกันเบาๆเป็นภาษาอาหรับ หนึ่งในนั้นถือกล้องถ่ายรูป เธอปิดปากกลั้นเสียงกรีดร้อง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอถอยหลังช้าๆแต่เท้าเธอเหยียบเศษแก้วจนแตกดัง ชายคนนั้นหันขวับมาทันที ใครอยู่ตรงนั้นเขาตะโกน เธอวิ่งสุดแรงกลับไปที่ห้อง เมื่อถึงประตูเธอปิดล็อกแน่น หอบหายใจแรงน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงฝีเท้าหนักๆเดินมาตามทาง หยุดอยู่หน้าห้องของเธอ เธอจับปากตัวเองแน่นไม่ให้หลุดเสียง เงียบไปครู่หนึ่งแล้วเสียงนั้นก็หายไป แต่เธอรู้ว่าพวกเขาเห็นเธอแล้ว เช้าวันต่อมามาดามซารีน่าเข้ามา ใบหน้าของเธอเรียบเฉย เมื่อคืนเธอออกจากห้องใช่ไหม มินตราส่ายหน้าเร็วแต่ดวงตาเธอสั่นไหว มาดามเดินเข้ามาใกล้จ้องตาเธอ ถ้าโกหกเธอจะได้เจอเหมือนคนที่หายไป คำพูดนั้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง หลังจากนั้นเธอถูกพาไปยังห้องใต้ดิน บันไดหินทอดลงไปสู่ความมืด อากาศข้างล่างเย็นชื้น และมีกลิ่นเหล็กสนิมแรงมาก เสียงหยดน้ำดังสะท้อนทั่วผนัง มาดามจุดไฟในตะเกียง แสงสว่างเผยให้เห็นกรงเหล็กขนาดใหญ่ ข้างในมีของมากมายทั้งชุดผู้หญิงรองเท้า และสร้อยคอหลายเส้น บางชิ้นเหมือนของที่เธอเห็นในกล่องรูปภาพวันก่อน ผู้หญิงที่ไม่เชื่อฟังจบที่นี่ มาดามพูดเสียงเบา มินตราก้าวถอยหลังหัวใจแทบหยุดเต้น มาดามยิ้มบางๆแล้วเดินจากไป ทิ้งเธอไว้ท่ามกลางความเงียบที่หนาวจับขั้วหัวใจ เมื่อเธอขึ้นมาถึงห้องอีกครั้ง เธอเห็นว่ามีโทรศัพท์เครื่องเล็กซ่อนอยู่ใต้หมอน มันไม่ใช่ของเธอแต่มีรอยแตกที่มุมจอ เธอกดเปิดดู ในเครื่องมีเพียงวิดีโอคลิปเดียว ชื่อไฟล์เขียนว่า Truth เธอกดเล่นทันที ภาพในคลิปสั่นไหวแต่เห็นชัดว่าอยู่ในห้องเดียวกับเมื่อคืน มีหญิงคนหนึ่งร้องขอชีวิต และเชคอายืนอยู่ตรงหน้าเธอ เขาหันมามองกล้องแล้วยิ้ม มินตราปิดคลิปน้ำตาไหลพราก ตอนนั้นเองเธอได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง ดังมาจากทางเดินหน้าห้อง และหยุดลงตรงประตู เสียงของเชคดังขึ้นเบาๆ มินตราเธอเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นแล้วสินะ เธอยืนนิ่งไม่กล้าขยับ เงาของเขาเคลื่อนไหวใต้แสงไฟหน้าห้อง และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่า สิ่งที่เธอกลัวที่สุดกำลังจะเริ่มต้นจริงๆ เสียงประตูเคาะดังขึ้นสามครั้งในความเงียบของห้อง มินตรายืนนิ่งมือสั่นน้ำตายังเปียกแก้มจากคลิปที่เพิ่งดูจบ เธอรู้ว่าเสียงนั้นคือของเชคอา เสียงที่นุ่มแต่แฝงความอำมหิตซ่อนอยู่ในทุกคำพูด เปิดประตูมินตราเขาเรียกเสียงเบา แต่เสียงนั้นเหมือนคำสั่งที่ไม่มีใครกล้าขัด เธอก้าวถอยหลังมองหาทางหนี สายตาเหลือบเห็นหน้าต่างสูงที่ปิดด้วยเหล็กดัด ไม่มีทางออกไม่มีใครช่วย เสียงกุญแจหมุนดังขึ้น ประตูเปิดออกช้าๆ เชคอาก้าวเข้ามาพร้อมทหารสองคน เธอดูบางอย่างที่ไม่ควรดู น้ำเสียงเขาเรียบเย็นเหมือนน้ำแข็งในทะเลทราย เธอพยายามอธิบาย หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะหนูแค่เจอคลิปนั้นในห้อง เขาตัดบทความตั้งใจไม่สำคัญที่นี่มีแต่กฎ เขาพยักหน้าให้ทหาร ชายทั้งสองเข้ามาล็อกแขนเธอแน่น กลิ่นเหงื่อและเหล็กจากมือพวกเขาทำให้เธอคลื่นไส้ อย่าทำอะไรหนูเลยขอร้อง เชคเดินเข้าใกล้มองหน้าเธอนิ่ง ฉันเลือกเธอเพราะคิดว่าเธอเชื่อฟัง มือเขาลูบสร้อยคอทองที่เธอสวมไว้ แต่ตอนนี้สร้อยนี้อาจเป็นตราสำหรับคนทรยศ เขาดึงสร้อยออกอย่างแรง โลหะเย็นกระแทกผิวจนเป็นรอยเลือด เธอกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ทหารลากเธอออกจากห้อง ผ่านโถงทางเดินมืดที่มีไฟสลัวกระพริบ กลิ่นกำยานผสมกลิ่นเลือดลอยคละคลุ้งในอากาศ เสียงประตูเหล็กหนักๆดังปังเมื่อพวกเขาผลักเธอเข้าไปในห้องเล็กใต้ดิน ห้องนั้นมืดและชื้น พื้นเป็นหินเย็นที่มีกลิ่นสนิมและกลิ่นน้ำ ผนังมีรอยขีดเป็นเส้นๆเหมือนคนเคยถูกขังมาก่อน มินตราทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลอย่างเงียบงัน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าห่างออกไปเรื่อยๆ จนเหลือเพียงเสียงลมหวิวลอดช่องระบายอากาศ ในความมืดเธอเห็นเงาอะไรบางอย่างขยับอยู่มุมห้อง ใครอยู่ตรงนั้น เธอถามเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงหายใจเบาๆ เธอขยับเข้าไปใกล้เห็นร่างของหญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่าอยู่ หญิงคนนั้นผมยาวรุงรังใบหน้าซีดขาว ดวงตากลมโตมองมาด้วยความหวาดกลัว เธอเป็นคนใหม่ใช่ไหม เสียงเธอสั่นเหมือนกระซิบ มินตราพยักหน้า หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆแบบคนหมดหวัง พวกเขาบอกเธอว่าเธอถูกเลือกใช่ไหม มินตราเงียบไปนานก่อนตอบเบาๆใช่ ทุกคนที่ถูกเลือกต้องหายไปในที่สุด คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายมินตราเย็นวาบ หญิงคนนั้นบอกว่าชื่อซาราเคยเป็นนักเต้นในโรงแรมใหญ่กลางเมือง เชคอาเคยเรียกเธอไปในงานเลี้ยงแล้วจากนั้นเธอก็ไม่เคยได้กลับออกไปอีก ซาราบอกว่าในคฤหาสน์นี้มีห้องลับ อยู่หลังผนังหินในห้องใต้ดินด้านในสุด ในนั้นมีเอกสารและภาพถ่ายของผู้หญิงหลายสิบคน ทุกคนหายตัวไปโดยไม่มีใครตามหา ฉันเคยพยายามหนีแต่พวกมันเห็นทุกการเคลื่อนไหว เสียงซาราสัน มีคนหนึ่งช่วยฉันเขาเป็นคนของเชคแต่ตอนนี้เขาก็หายไปแล้ว มินตราจับมือเธอแน่น เราต้องหนีด้วยกัน ซารามองหน้าเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีใครหนีได้จากที่นี่ คืนนั้นทั้งคู่แทบไม่ได้นอน เสียงน้ำหยดดังต่อเนื่องเหมือนนาฬิกาแห่งความตาย แสงไฟสลัวลอดผ่านช่องเหล็กจากด้านบน ตอนเช้าประตูห้องเปิดอีกครั้ง ทหารโยนถาดอาหารเข้ามา แต่บางอย่างแปลกไป บนถาดมีขนมปังห่อด้วยผ้าขาว มินตราเปิดออกพบว่าข้างในมีลูกกุญแจเล็กๆ ซาราตาโต้บางคนยังอยู่ข้างเรา พวกเธอมองหน้ากันอย่างมีความหวังเล็กน้อย มินตราใช้ลูกกุญแจลองไขประตู มันเปิดออกด้วยเสียงคลิกเบาๆ ทั้งคู่หายใจแรงเหมือนเพิ่งเห็นแสงชีวิต พวกเธอค่อยๆเดินตามทางเดินแคบ กลิ่นชื้นแรงขึ้นทุกย่างก้าว เสียงลมพัดลอดช่องระบายอากาศดังฮือเหมือนเสียงคนคราง จนถึงกำแพงหินสูงด้านในสุด ซาราบอกให้เธอลองเคาะ เสียงที่สะท้อนกลับฟังดูโปร่งกว่าปกติ นี่แหละผนังปลอมเธอกระซิบ มินตราหาแท่งเหล็กเล็กๆแล้วใช้แรงงัด หินบางก้อนขยับออกเผยช่องแคบพอให้คนลอดเข้าไป ข้างในเป็นห้องลับจริงๆ ไฟสลัวจากหลอดนีออนเก่ากระพริบ บนผนังมีรูปถ่ายเรียงเต็มไปหมด หญิงสาวหลายชั่วชาติหลายวัย บางคนสวมชุดเดียวกับเธอ ในมุมห้องมีตู้เหล็กขนาดใหญ่ มินตราเปิดดูพบแฟ้มเอกสารหลายสิบแฟ้ม บนปกเขียนชื่อผู้หญิงแต่ละคนพร้อมวันที่ถูกเลือกและสิ้นสุด เธอเปิดแฟ้มหนึ่งที่มีชื่อซารา ในนั้นมีรูปถ่ายและรายงานสั้นๆ ระบุว่าไม่เชื่อฟังถูกกำจัดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ซาราถอยหลังน้ำตาไหลพราก พวกเขาเตรียมฆ่าฉันตั้งแต่วันแรก มินตรารู้สึกคลื่นไส้จนแทบยืนไม่ไหว เธอหยิบแฟ้มอีกเล่ม ชื่อของมันคือมินตราชัยรัตน์ วันที่ถูกเลือกคือเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แต่ที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือบรรทัดถัดไป เขียนไว้ว่าสิ้นสุดคืนนี้ เสียงประตูเหล็กเปิดดังขึ้นข้างหลัง แสงไฟแรงจ้าสาดเข้ามาในห้อง เชคอายืนอยู่ที่ประตูพร้อมทหารหลายคน แววตาเขาเย็นเฉียบเหมือนคนที่รู้อยู่แล้วว่าพวกเธอจะมาที่นี่ ฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าล้ำเส้น เสียงเขาดังก้องไปทั่วห้องหิน ซารากรีดร้องพุ่งเข้าหาเชค แต่ถูกยิงล้มลงทันที เสียงปืนดังสะท้อนก้อง มินตราชะงักน้ำตาไหลพราก เธอพยายามหนีแต่ถูกจับข้อมือไว้แน่น เชคเดินเข้ามาช้าๆยกปืนขึ้นเล็งที่หน้าเธอ ฉันให้โอกาสเธอหลายครั้งแล้วมินตรา เขายื่นมือมาจับคางเธอ คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของเธอในที่นี่ เธอสบตาเขาน้ำตาไหลไม่หยุด ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ เขายิ้มมุมปาก เพราะเธอเป็นส่วนหนึ่งของความลับที่ไม่มีใครควรรู้ ทันใดนั้นเสียงระเบิดเบาๆดังมาจากด้านบน ไฟดับทั้งห้องกลิ่นควันและฝุ่นฟุ้งเต็มอากาศ ทหารเริ่มวิ่งวุ่นเชคหันไปมองทางประตู มินตราใช้จังหวะนั้นเตะเขาแล้ววิ่งหนี เสียงปืนดังไล่หลังเธอวิ่งฝ่าควันและความมืด หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออกจากอก เธอพุ่งเข้าไปในทางแคบอีกฝั่ง เสียงโวยวายดังไล่หลังมา ร่างของสรานอนนิ่งอยู่ตรงพื้นข้างทาง มินตราหยุดมองเพียงชั่ววินาทีก่อนตัดใจวิ่งต่อ แสงจากช่องเล็กๆด้านบนส่องลงมา เธอปีนขึ้นไปใช้แรงทั้งหมดที่มี มือเปื้อนเลือดจับขอบเหล็กแน่น ข้างบนคือพื้นทรายร้อนของทะเลทรายยามค่ำ ลมแรงและเสียงไซเรนดังมาจากไกลๆ เธอหันกลับไปมองคฤหาสน์ใหญ่ที่เริ่มมีควันลอยขึ้น แต่ก่อนที่เธอจะวิ่งออกไป เสียงเชคอาดังขึ้นจากด้านล่าง เธอหนีไม่พ้นหรอกมินตราดูไบ ไม่มีที่ให้คนทรยศ เธอหันกลับมามอง แล้วเห็นแสงไฟจากไฟฉายหลายดวงเริ่มขยับเข้ามาไกล หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง เพราะรู้ว่าความจริงทั้งหมด เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ลมทะเลทรายพัดแรงจนเม็ดทรายกระแทกหน้าเธอเจ็บแสบ มินตราวิ่งสุดแรงผ่านเนินทรายสูง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เสียงปืนยังดังมาจากด้านหลังเป็นระยะ เธอหอบหายใจแรงร่างสั่นด้วยความกลัวและความหนาว ดวงจันทร์ส่องแสงขาวเหนือคฤหาสน์ที่ลุกเป็นไฟไกลออกไป เปลวไฟสะท้อนในดวงตาเธอเหมือนฝันร้ายที่กลายเป็นจริง แต่เธอไม่กล้ามองกลับไป เพราะรู้ว่าข้างหลังคือความตาย และข้างหน้าคืออิสรภาพที่อาจไม่มีจริง เธอวิ่งจนขาแทบหมดแรง ก่อนสะดุดล้มลงข้างกองหิน เสียงเครื่องยนต์รถดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ส่องลงบนพื้นทราย เธอก้มต่ำซ่อนตัวอยู่หลังหินก้อนใหญ่ กลิ่นน้ำมันและกลิ่นควันไฟยังติดจมูก เสียงในวิทยุของผู้ทหารดังแว่วมาเป็นภาษาอาหรับ เธอฟังไม่เข้าใจแต่รู้ว่าพวกเขากำลังตามหาเธอ เธอกัดฟันแน่นพยายามกลั้นเสียงหายใจ มือจับสร้อยที่ขาดไว้ในกระเป๋าเสื้อ เลือดแห้งติดอยู่บนจี้รูปดวงตา มันคือสัญลักษณ์ของเชคอา เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงยังเก็บมันไว้ บางทีเพราะอยากพิสูจน์ว่าทุกสิ่งไม่ได้เกิดจากฝัน เธอรอจนเสียงเครื่องยนต์ค่อยๆห่างออกไป แล้วค่อยๆลุกขึ้นเดินต่อ ข้างหน้ามีถนนลาดยางตัดผ่านทะเลทราย เธอเห็นแสงไฟรถคันหนึ่งขับผ่านมา มินตรารีบโบกมือสุดแรง รถคันนั้นชะลอแล้วหยุดลงตรงหน้าเธอ คนขับเป็นชายชาวเอเชีย ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่น คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เขาถามเป็นภาษาอังกฤษ มินตรารีบตอบช่วยฉันทีพวกเขาจะฆ่าฉัน เขามองรอบๆอย่างระแวงแล้วเปิดประตูให้เธอขึ้น รถพุ่งออกไปด้วยความเร็ว กลิ่นหนังเก่าผสมกลิ่นน้ำมันในรถทำให้เธอแทบอาเจียน เกิดอะไรขึ้น เขาถามอีกครั้ง เธอพูดเสียงสั่น ฉันหนีมาจากคฤหาสน์ของเชคเขาฆ่าคนเขาขังผู้หญิงไว้ ชายคนนั้นเงียบไปพักหนึ่ง จากนั้นพูดเบาๆ ฉันรู้ฉันเคยอยู่ที่นั่น มินตราหันขวับไปมองเขามีรอยแผลยาวตรงแขน คุณหมายความว่าอะไร เธอถามเสียงแทบขาดใจ เขาตอบฉันเคยเป็นคนดูแลระบบรักษาความปลอดภัยของคฤหาสน์นั้น เขาบอกว่าเชคอาไม่ได้มีแค่คฤหาสน์เดียว มีสถานที่ลับอีกหลายแห่งทั่วดูไบ ใช้กักขังผู้หญิงจากหลายประเทศ บางคนถูกขายบางคนถูกฆ่า บางคนหายไปโดยไม่มีชื่ออยู่ในระบบใดเลย ฉันเคยพยายามเปิดโปงแต่พวกเขาจับฉัน เขาชี้ไปที่แผลบนแขน ฉันหนีออกมาได้เหมือนเธอ มินตรานิ่งฟังเสียงเครื่องยนต์กับหัวใจตัวเองสลับกัน เธอถามเบาๆตอนนี้เราจะไปไหน ชายคนนั้นตอบไปหาคนที่กล้าพอจะช่วยเปิดเผยความจริง เขาขับพาเธอไปตามถนนมืด ไฟเมืองดูไบเริ่มปรากฏขึ้นลิบๆ ตึกสูงส่องแสงเหมือนเพชรกลางทะเลทราย แต่ในสายตาเธอมันกลับดูเย็นชาและโหดร้าย เมื่อถึงตัวเมืองเขาพาเธอเข้าไปในอาคารเก่าหลังหนึ่ง ข้างในมีโต๊ะคอมพิวเตอร์หลายเครื่อง มีชายอีกสองคนกำลังนั่งดูภาพจากกล้องวงจรปิด นี่คือกลุ่มที่รวบรวมหลักฐานการค้ามนุษย์ของเชคอาเขาบอก หนึ่งในชายคนนั้นหันมามองมินตรา คุณคือคนที่หนีรอดออกมาใช่ไหม เธอพยักหน้ามือสั่นจนต้องจับตัวไว้ ฉันมีวิดีโอในโทรศัพท์ที่เจอในคฤหาสน์ พวกเขารีบเปิดไฟล์ขึ้นดู ภาพเชคอาที่ฆ่าหญิงสาวปรากฏชัดบนจอ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท ชายคนหนึ่งพูดขึ้นนี่คือหลักฐานที่เราต้องการ แต่ก่อนที่เขาจะกดบันทึกเสียงกระจกแตกดังลั่น กระสุนเจาะผ่านเข้ามาโดนผนังด้านหลัง มินตรากรีดร้องทุกคนหมอบต่ำ เสียงปืนดังต่อเนื่องเป็นชุด ฝุ่นและเศษไม้ปลิวเต็มห้อง ชายที่ช่วยเธอคว้ามือเธอไว้ หนีออกทางหลังเร็ว พวกเขาวิ่งผ่านทางเดินแคบไปยังประตูเหล็กด้านหลัง เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกดังมาจากนอกอาคาร มินตรามองกลับไปเห็นชายอีกคนถูกยิงล้ม เลือดไหลเต็มพื้น เธอหันหน้าหนีแต่ภาพนั้นฝังอยู่ในหัวไม่ลืม พวกเขาวิ่งข้ามตรอกมืด เข้าไปในโกดังเก่าที่มีกลิ่นน้ำมันแรง เสียงไซเรนของตำรวจดังใกล้เข้ามา แต่ก็มีเสียงอื่นตามมาด้วยเสียงล้อรถหรูที่เธอจำได้ดี พวกมันมาแล้ว ชายคนนั้นพูด เขาเปิดประตูเหล็กอีกบานดันเธอเข้าไปในห้องเล็ก อยู่ในนี้อย่าขยับจนกว่าฉันจะกลับมา แล้วเขาปิดประตูลง มินตรานั่งกอดเข่าในความมืด เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งจากด้านนอก กลิ่นควันปืนลอยเข้ามาผ่านช่องระบายอากาศ ทุกนาทีเหมือนชั่วโมง เสียงฝีเท้าเข้ามาไกล มีใครบางคนเปิดประตูห้องออก มินตราหลับตาแน่นเตรียมรับชะตา แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นเธอกลับเห็นตำรวจดูไบในชุดเต็มยศ คุณคือมินตราใช่ไหมคุณปลอดภัยแล้ว น้ำเสียงของเขาเด็ดขาดและจริงจัง เธอพยักหน้าแทบไม่เชื่อสายตา ตำรวจพาเธอออกมาจากโกดัง แต่ในลานด้านนอกไม่มีร่างของชายที่ช่วยเธอ มีเพียงรอยเลือดที่ลากยาวไปจนถึงถนน เขาอยู่ไหนเขาช่วยฉัน เธอถามเสียงดัง ตำรวจมองหน้าเธอแปลกๆ ไม่มีใครอยู่ที่นี่ตอนเรามาถึงคุณอยู่คนเดียว มินตราชะงักใจเต้นแรง เธอจำได้ชัดว่าเขาจับมือเธอวิ่งมาด้วยกัน แต่ตอนนี้กลับไม่มีใครเลย ตำรวจพาเธอไปยังสถานี แสงไฟขาวในห้องสอบสวนทำให้เธอตาลาย เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เราดูคลิปที่คุณเอามาแล้ว มันจริงทั้งหมด เธอยิ้มทั้งน้ำตา แต่ก่อนจะได้พูดอะไรเจ้าหน้าที่พูดต่อ ปัญหาคือชายในคลิปนั้นเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่สามปีก่อน มินตรานิ่งงัน เป็นไปไม่ได้ฉันเพิ่งเห็นเขาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว เจ้าหน้าที่วางแฟ้มภาพถ่ายบนโต๊ะ ในนั้นคือภาพศพของเชคอา ถ่ายในสถานที่เดียวกับที่เธอเพิ่งหนีออกมา เรากำลังสืบว่ามีใครปลอมตัวใช้ชื่อเขาอยู่หรือไม่ มินตราตัวเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง เธอเปิดแฟ้มดูอีกครั้ง ในรูปสุดท้ายมีเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังศพ เงานั้นมีรอยแผลยาวที่แขน เหมือนชายที่ช่วยเธอหนี เธอลุกขึ้นยืนทันที ไม่เขาไม่ตายเขายังอยู่และเขาไม่ใช่คนที่ฉันคิดว่าเป็น เจ้าหน้าที่พยายามรั้งเธอไว้แต่เธอถอยหลัง เสียงหัวใจเธอดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า เชคที่เลือกเธอในตอนแรก อาจไม่ใช่คนที่อยู่ในคฤหาสน์เลยก็ได้ และใครก็ตามที่ช่วยเธอหนีออกมา อาจเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ตั้งแต่ต้น